เหงียนหน้าแหกยับติ่งเหงียนไม่รู้แต่นักกีฬารู้ไทยไปไกลกว่าเรามาก สื่อ Vietnam ชี้วอลเลย์บอล Vietnam ต้องทำทีมระยะยาวเพื่อสานต่อความสำเร็จ ล่าสุดสื่อ Vietnam วิเคราะห์แผนงานของวอลเลย์บอลหญิง Vietnam หลังจบศึกซีวีลีก 2023 หากต้องการสานต่อความสำเร็จ Vietnam ต้องการทีมระยะยาวและตำแหน่งหัวหน้าผู้ฝึกสอน หากไม่นับในปีนี้ที่มีความแตกต่างและความก้าวหน้ามากมายวอลเลย์บอลหญิง Vietnam ตั้งแต่ซีเกมส์ปี 2544 ที่ได้เหรียญเงินเหรียญแรกยังไม่เคยสัมผัสกับการฝึกซ้อมระยะยาวภายใต้โปรแกรมรวม อีกทั้งทีมยังไม่มีเยาวชนระดับ U23 หรือ U19 เหมือนประเทศไทย วอลเลย์บอลหญิง Vietnam มีแผนและเป้าหมายที่ถูกต้องสำหรับปีต่อปี รายชื่อผู้เล่นตัวจริงและรูปแบบการเล่นเชื่อมโยงกับทัวร์นาเมนต์ที่กำลังจะมีขึ้นแต่ละรายการ ซึ่งหมุนเวียนรอบซีเกมทุก 2 ปี และทัวร์นาเมนต์ระดับนานาชาติ VTV Cup เป็นเวลา 22 ปีแล้วที่ทีมชาติวอลเลย์บอลหญิงมีหัวหน้าโค้ชรวม 9 คน ต่างประเทศ 4 คน และในประเทศ 5 คนแม้ว่าจะเทียบกับประเทศไทยที่แทบจะใช้ทีมเดียวในทุกด้านไม่ได้ แต่ตัวเลขนี้ถือว่าคงที่มากเมื่อเทียบกับกีฬาอื่นๆของ Vietnam สิ่งเดียวคือการใช้โค้ชของวอลเลย์บอลหญิง Vietnam นั้นเป็นไปตามฤดูกาลเท่านั้นเนื่องจากวิธีการจัดฝึกซ้อมของทีมชาติ สื่อ Vietnam วิเคราะห์ต่อว่าในความเป็นจริงวอลเลย์บอล Vietnam ไม่เคยจ้างโค้ชสำหรับทีมชาติโดยเฉพาะมานานกว่า 2 ปี เพราะในความเป็นจริงพวกเขายังคงเป็นโค้ชของสโมสรที่ถูกเรียกตัวไปยังทีมชาติเท่านั้น แม้แต่หัวหน้าผู้ฝึกสอนจอมเก่าอย่างเหงียนมันฮุงหรือฟาร์มฟานลองรู้แค่ว่าปีไหนพวกเขามุ่งเน้นเฉพาะวิธีการทำงานให้สำเร็จในปีนั้นๆ จากนั้นในปีต่อไปแทบจะเป็นไปไม่ได้สำหรับพวกเขาที่จะคิดเกี่ยวกับการสร้างผู้เล่นตัวจริงและการเล่นเกมระยะยาว เพราะไม่มีใครขอมัน และพวกเขาเองก็ไม่รู้ว่าพวกเขาจะอยู่กับทีมไปอีกนานไหม ไม่ต้องพูดถึงปัญหาที่ยืดเยื้อเช่นคุณภาพของการฝึกเยาวชน การแข่งขันชิงแชมป์แห่งชาติ มันเป็นวิธีการสร้างทีมชาติในรูปแบบปีแรกที่เกี่ยวข้องกับการใช้โค้ชตามฤดูกาล ทำให้ไม่ส่งเสริมศักยภาพ ความได้เปรียบพื้นฐานในหลายๆด้าน หลายปีมานี้แนวทางการเล่นโดยทั่วไปของทีมชาติดูจืดชืดและไร้เอกลักษณ์ ได้รับการชดเชยเพียงบางส่วนจากสปิริตของการแข่งขันหรือบทบาทของบุคคลไม่กี่คน เช่นฟาร์มคิมฮิว เงียนทิงอกฮวา ทานทิทานทุยในแง่นี้ ทีมชาติอาจยังตามหลังสองสโมสรชั้นนำที่อยู่จุดสูงสุดอยู่มากนั่นคือ เหลียนเวียดโพสแบงก์อินฟอร์เมชั่นและ VTB บินเดียนลองแอน ซึ่งเป็นสองทีมยักษ์ที่ป้อนผู้เล่นส่วนใหญ่มาหลายปี เห็นได้ชัดว่าเรื่องของโค้ชเป็นปัญหาใหญ่และยากที่วอลเลย์บอล Vietnam ต้องแก้ไข ยิ่งถูกวางตัวเป็นประเด็นที่ร้อนแรง หลังจากผลการแข่งขันและความเป็นจริงในการฝึกซ้อมของทีมชาติเมื่อเร็วๆนี้ ตามที่เลขาธิการสหพันธ์วอลเลย์บอล Vietnam เลตรีเจือง รับทราบ ทีมชาติต้องการโค้ชแบบเต็มเวลา การเซ็นสัญญาระยะยาว ซึ่งนอกจากความสามารถประสบการณ์ และความเป็นผู้นำแล้ว มีสิทธิ์และความรับผิดชอบอย่างเต็มที่ มีเงื่อนไขและเวลารับประกัน แน่นอนว่าการจะมีเฮดโค้ชทีมชาติได้นั้น ยังเกี่ยวข้องกับสิ่งสำคัญอีกหลายอย่างเช่น เป้าหมายและวิธีการจัดทีมชาติ แหล่งทุน ความสัมพันธ์กับสโมสรท้องถิ่น ตัวอย่างเช่น หากจ้างผู้เชี่ยวชาญจากต่างประเทศที่มีคุณภาพสูงจำเป็น ต้องมีแหล่งเงินเดือนสูงถึงหลายหมื่นเหรียญสหรัฐต่อเดือน หรือสำหรับโค้ชในประเทศที่จะออกจากสโมสร ซึ่งเขามีงานที่มีรายได้ที่มั่นคง การจะรับงานทีมชาติแบบเต็มเวลา ก็เป็นสิ่งที่ท้าทายเช่นกัน หากทุกท่านคิดเห็นอย่างไรสามารถแสดงความคิดเห็นในใต้คลิปนี้เลยนะคะ เงียนปากแซบหน้าแหกยับโดนสวนกลับหน้าหงายว่าไทยกลัวเลยส่งชุดใหญ่ลงแทน จนชนะ Vietnam ที่ส่งชุดบี โดยการแข่งขันล่าสุดของวอลเลย์บอลหญิงซีวีลีก 2023 ในสัปดาห์ 2 เกมที่ 3 ทีมชาติไทย พบกับ Vietnam โดยเกมนี้โค้ชด่วนดนัยศรีวัชรเมธากุลส่งผู้เล่น 6 คนแรกประกอบไปด้วยดลพร สินโพ ชัชชุออนโมกศรี พิมพิชยากกรำ ทัดดาวหนึ่งแจ้ง ศศิภาพรจันทวิสูตร สรัดพรบรรดาศักดิ์ และปิยนุชแป้นน้อย เป็นตัวรับอิสระ เซตแรกนักตบสาวไทยเล่นด้วยความมั่นใจเป็นฝ่ายทำแต้ม ออกนำไปก่อน 16-7 ก่อนปิดเซตเอาชนะไปได้แบบไม่ยากเย็น 25-15 ขึ้นนำไปก่อน 1-0 เซต จากนั้นในช่วงเซต 2 รูปเกมกลับมาสูสีแต่สาวไทย นิ่งกว่าในช่วงท้าย เบียดเอาชนะไปได้ 25-23 ทิ้งห่าง 2-0 เซต เซต 3 นักตบลูกยางสาวไทยไม่ปล่อยให้โอกาสหลุดมือ เก็บชัยไปได้อีก 25-22 ทำให้เอาชนะไปได้ 3-0 เซต 25-15 25-23 และ 25-22 จากชัยชนะในเกมนี้ทำให้ลูกยางสาวไทย เก็บชัยได้หมดทั้ง 3 เกม คว้าแชมป์ทั้งสนามที่ 1 และสนามที่ 2 ไปครองอย่างสมศักดิ์ศรี ส่วน Vietnam จบที่อันดับ 2 สำหรับประเด็นดังกล่าว ดูเหมือนว่าแฟนลูกยางของชาว Vietnam จะไม่พอใจสำหรับการแพ้ในรอบนี้ โดยชาวเน็ตไทยได้โพสต์ในกลุ่มว่าเหงียนปากแซบอีกแล้วบอกไทยกลัวแพ้เลยส่งบุ๋มบิ๋มมาช่วงท้ายเซตโทโทโทเล่นกับดาวรุ่งไทย เซตแรกนำขาดซะขนาดนั้นเอาอะไรมากลัวแพ้คะ ทีมที่ดีที่สุดของเวียดยังไม่เคยชนะไทยเลยสักครั้ง อยากชนะไทยจนหาข้ออ้างขนาดนี้เลย ตะกะ loser ชัดๆสำหรับประเด็นดังกล่าวทำให้มีผู้คนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก คอมเมนต์แรกบอกว่า ชนะไทยให้ได้สักครั้งหนึ่งก่อนเถอะ แล้วค่อยมาพูดนะจ๊ะเหงียน คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ปากดีเหมือนเดิม ไทยนี่ทำดีกับ Vietnam จัง เอาใจใส่ดูแลดีมีมารยาททำให้เวียดดู ว่าเวียดจะสนใจทำตามไหม แต่ไม่ ปากดีอยู่นั่นแหละ น่ารำคาญจริงๆ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าเราภูมิใจ กิริยามารยาทของเราที่นักกีฬาไปเผยแพร่ให้โลกได้รู้จัก ตลอดจนมารยาทของกองเชียร์ของไทย จนชาวโลกได้ยกย่อง จนภูมิใจ ส่วนชาติอื่นๆ จะเอาอย่างไทยหรือไม่อย่าไปสนใจ เราทำดีชาวโลกเขาเห็นครับ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ที่ว่าโฟทีไม่มางวดนี้คงอายนะ เล่นมากี่ครั้งก็แพ้ไทยทุกครั้งแบบฟลุกๆก็ได้เล่น 5 เซต คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ถือเป็นการโชว์ให้น้องใหม่เห็นเทคนิคบวกผู้ชมให้เห็นของจริง คอมเมนต์ต่อบอกว่า เวียดเอ่ยเวียด ไม่เคยสำเนียกตัวเองเลย ตลกจริงนะเวียด คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า น้องๆเก่งทุกคนครับสุดยอดแล้วเทียบชั้นกันไม่ติด ทีมชาติไทยสุดยอด คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ทีมใหญ่ Vietnam ก็กลัวจะเสียหน้ามากกว่านะสิ ก็เลยส่งทีมสำรองมา คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า เขาบอกว่าเขาเป็นทีมแค่สำรอง แต่ไทยก็ผสมเหมือนกันนะจ๊ะ แต่ทีมจริงก็แพ้อยู่ดี คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าโฟทีมาก็แพ้อยู่ดีแหละ ขนาดสนามแรกมีโฟทียังแพ้เลย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า แล้วอย่ามาบอกนะว่าที่แพ้ไทยเพราะไม่มีโฟที สนามแรกบ้านเขาใช้งานโฟทีจนต้องเคาะออกไปพักเอง อยากชนะไทยมากทำทุกอย่าง กองเชียร์โห่ขณะที่ชัชชุออนเสิร์ฟบอล คือดูแล้วไม่น่ารักเลย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า เลิกพูดเรื่องขาดตัวเก่งไปกี่คนเถอะค่ะ เห็นมาตลอดเอาตัวเก่งมาก็ไม่เคยชนะไทย ไม่ต้องอวยมาก ชนะให้ได้ก่อนค่อยคุยนะจ๊ะเหงียน คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า Vietnam ขาดตัวเก่งไป2คน เซต2เซต3ก็สูสีอยู่ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าเขาต้องเรียนรู้หากต้องการเป็นหนึ่งควรทำอย่างไร ไม่ลอยมาแน่นอน คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า วันนี้ไทยก็โหดเกิน บุ๋มบิ่มงี้ออมสินบีมเพียวแนน แต่ละคนองค์ลงทุบจุกๆ เล่นแบบนี้เพื่อนไม่เล่นด้วยแล้ว เราก้าวข้ามอาเซียนไปนานแล้วถือว่าให้โอกาสเพื่อนในกลุ่มอาเซียน เล่นกันระดับโลกจะได้พัฒนาไปด้วยกัน คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าที่นี่ประเทศไทยเราทำให้ดูว่าเขาดูและเชียร์แบบไทย แม้คนเยอะมารยาทก็ต้องเยอะด้วย มีแพ้มีชนะแต่ต้องมีมารยาทในการชมและเชียร์นะจ๊ะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าจะทีมแรกทีมรองผลก็แพ้อยู่ดี แพ้ก็คือแพ้ไม่มีข้ออ้าง เพราะฟังไม่ขึ้นเพราะได้แค่ และเกือบเท่านั้น คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า Vietnam เขาติดใจตั้งแต่เอเชียนเกมแล้วโดนมาแล้ว2สนามคงเข็ดแล้วแหละ หากทุกท่านคิดเห็นอย่างไรสามารถแสดงความคิดเห็นในใต้คลิปนี้เลยนะคะ